สวัสดีค่ะนักเรียนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ มาสายนิดนึงครูประชุมทีมอยู่นะคะคีบตรงนี้ดีกว่า โอเค มา กับวันนี้คอนเทนต์พิเศษนะคะ เก็บเงินไม่ได้เพราะสิ่งนี้หรือเปล่านะคะสิบห้า สิบห้านาทีพอนะคะ ไม่ยืดไม่เยื้อไม่ยาวนะคะ ไม่เห็นอะไรข้างล่างใช่ไหมคะครูเอาขาตั้งกล้องขึ้นก่อน เดี๋ยวเห็นจิ๋มครูทำไง โอเคอ่ะพร้อมนะคะ เมื่อวานครูได้ยินนักเรียนของเรานะคะรำพึงรำพันกันว่า เก็บเงินมันได้มาก้อนนะแล้วมันก็ยืมสตางค์ต่อเก่าติ๊กๆแล้วมันก็ได้ไส้นะเออแล้วครูได้ยินเขาพูดแบบนี้มาประมาณห้ารอบครูอยากช่วยเขาเมื่อใดก็อู้ยะอีเฮ้ย มันเก็บได้นะแม่พอมันถึงเวลาแล้วมันยืมไปแล้วมันบ่ได้คืนแม่เนี่ยใดมันก็ไม่ได้คืนนะหนูเก็บเงินบ่อยู่ <laughs> จักรวาล confirm มันเก็บเงินไม่อยู่จริงๆแฮะมันถึงพูดอย่างนี้บ่อยๆทุกคนถ้าทุกคนพูดอย่างนี้ทุกวันเราจะเก็บเงินอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่
กฎจักรวาลมันเป็นอย่างนี้นักเรียน เวลา เราได้ยินอะไรใครหรืออะไรพูดซ้ำๆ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 ตั้งแต่เราเป็นเด็กใช่ป่ะเงินหายาก หาเงินได้ใช้แต่นี่มึงจะรวยได้เหรอเออเงินไม่ได้งอกจากต้นไม้สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์จริงป่ะเราก็เก็บคำพูดแบบเนี้ยแล้วเราก็พูดคำพูดแบบนี้เพราะเราได้รับมาแบบเนี้ยเราก็พูดตามแม่เราอีแม่ว่าสตางค์หายากอาจารย์เบียร์มันก็ว่าสตางค์หายากคนนั้นคนนี้ก็บอกสตางค์หายากมันกลายเป็นคำพูดของเราที่เราไปรับคนอื่นมาแล้วเราก็จำแบบนั้นเชื่อแบบนั้นแล้วเราก็พูดแบบนั้นจริงไหมจริงและเราก็พูดแบบนั้นมาจนกระทั่งเราโต เก็บสตางค์มาอยู่เก็บได้น้อยมันก็หายไปหำละก็ยืมแล้วว่าจะใส่มันก็ไม่ได้ใส่มาอ่าเราโปรแกรมดีแล้วนะเพราะพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มใส่โปรแกรมใหม่ให้พวกเราว่าเฮ้ยแบ่งเงินได้มาเท่าไหร่จ่ายให้ตัวเองก่อนเก็บก่อนจริงป่ะมึงรับข้อนี้มาแล้วจวงเก่งมากแต่มันหัว เข้าใจออก คือเก็บค่ะเย้เงินเดือนออกเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมื่นหนึ่งเก็บพันหนึ่งเย้เก็บผ่านไปสิบสองวันบอกปอยเฮ้ยยังได้ดี <laughs> กูยืมก่อนได้ก่อนอันปันที่กูใส่กำลังเก็บได้ห้าปันอีจวงขอยืมสักปันโตมันเหมือนจะยืมตัวเดียวแหมยืมไปกำน้อยกำน้อยลอยลอยไปกำอีจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันจะรู้สึกแบบอืมแน่จริงบอกว่าฉันเก็บเงินได้เธอมันแบบได้รับการตอกย้ำโอ้อู้เมืองอ่ะมันไม่ได้รับการตอกย้ำมันก็ไปกลับไปที่ความเชื่ออย่างเดิมก็คือฉันเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่จริงไหมจริง ฉันเก็บเงินยากมาก เงินอยู่กับฉันแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวก็ไป แล้วก็อะไรอีกนะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจชักหน้าไม่ถึงหลังเห็นไหมคำคำพูดแบบเนี้ยมันจะผุดมาจริงไหมน้องดีมมันจะเริ่มมาตึ๊ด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 เต็มเลย เพราะเพราะอะไรรู้ปะทำไมเราพูดอย่างนั้น เราไม่เปลี่ยนคำพูดแล้วเราก็ยังจำแบบนั้นอะเก็บนะคะพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มบอกว่าให้เก็บใช่ไหมทุกคนเก็บใช่ป่ะเย่เงินเดือนออกเก็บเออ แต่สักแป๊บหนึ่งเราก็จะไปยืมใช้เราก็ไปยืมใช้และมันก็จะบางลง <laughs> บางลงจนกระทั่งหมดไปและเราก็จะไม่มีกำลังใจในการเก็บเพิ่ม สิ่งที่ควรทำนะนี่ครูพูดเรื่องพูดก่อนนะเรื่องคำพูดก่อนนะสองภาพที่มันฝังใจอะตอนเราเป็นเด็กอะเรามีความใครเคยเก็บเงินได้เป็นแสนมั่งตอนตอนแบบก่อนหน้านี้อะเคยไหมมีคนเก็บเงินได้เป็นแสนมีไหม มีไหมอีหนูมีแต่ทำไมเงินหายอะ
ธุรกิจล้ม
ธุรกิจล้ม ที่ธุรกิจมันล้มก็อาจจะเป็นเพราะที่เราสั่งสมมาเยอะแยะมากมายก่ายกองคำพูดภาพภาพแบบเนี้ยหนูเห็นว่าธุรกิจล้มเนี่ย บางครั้งหนูใช้ชีวิตอยู่หนูเก็บเงินได้ก้อนนึงมันเคยผุดมาบ้างไหมว่าเอ้ยธุรกิจกูเคยล้มว่ะเคยว่าลูก
ตอนนั้นไม่เคย
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
มีบ้างใช่ไหม เขาเรียกว่าเมื่อไหร่ที่เราเก็บภาพแบบนั้นนะคือธุรกิจเราล้มเหลวแล้วเราก็เก็บภาพแบบนั้นอะ มาให้ตัวเองนึกถึงบ่อยๆครูพี่ต้องเป็นบ่อยมากสมมติสมมติเรื่องอะไรดีเรื่องครอบครัวล้มเหลวละกันเรื่องครอบครัวแบบเขาเรียกอะไรดีวะครอบครัวแตกแยกมีครอบครัวแล้วครอบครัวไปต่อไม่ได้แตกแยกมันจะมีบางครั้งที่จิตเราเลื่อนลอยแล้วเราไม่มีสมาธิครูไม่ได้สวดมนต์ครูไม่ได้ขอบคุณครูไม่ได้คิดเรื่องราวดีๆมันจะพาเราไหลไปว่า เออครอบครัวล้มเหลว อีอีปัญหาในเรื่องของชู้สาวแบบเนี้ย และเราก็ไม่ได้รับการดูแลเราก็ไม่ได้รับการเห็นอกเห็นใจมันจะมีแวบเข้ามาสิ่งที่ครูทำได้นะที่ครูฝึกตัวเองประจำคือคิดทำไมวะ คิดแล้วมันมีอะไรดีขึ้นอันนี้ครูเปรียบเทียบเรื่องสามีนะเรื่องผัวนะเออคิดแล้วมันมีอะไรดีขึ้นอย่าไปคิดแม่งเลยกูมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูสนับสนุนครูจะใช้คำพูดแบบนี้แต่ถ้าเป็นลักษณะของการเก็บเงินไม่อยู่เราทำไงดีอะ เราเห็นภาพตลอดเลยว่ากูไม่มีเงินเงินหายากมากแล้วเราเห็นภาพพูดเมื่อกี้แล้วใช่ป่ะแล้วเราก็เห็นภาพว่าเงินหายากจริงภาพต่างๆมันปรากฏปรากฏปรากฏเราทำไงดีอะ มันเป็นเพราะเราไม่พูดคำใหม่คำพูดใหม่ๆนะมันเป็นเพราะเราไม่สร้างภาพใหม่ๆมันก็เลยทำให้ดึงดูดอีคำพูดแบบเดิมๆและภาพแบบเดิมๆที่เคยเห็นมาสมมติฉันเป็นคนสมมตินะไม่มีตังเลยเก็บเงินไม่อยู่เลยไม่เคยมีเงินก้อนไม่เคยมีเงินเก็บเลยภาพที่อยู่ในหัวคือพ่อกับแม่ตีกันทะเลาะกันเรื่องเงินเคยไหมลูกตอนตอนเด็กๆเคยไหมแต่ครูไม่ได้พ่อแม่ตีกันแล้วทะเลาะกันเรื่องเงินนะภาพที่เห็นคือพ่อไม่มีงานทำสูบบุหรี่อยู่ในห้อง แล้วแม่บอกกูอยากตังค์ที่ไหนมากูอย่าไปเสาะไอ้อย่างมาขายดีแม่จะเข้าป่าจริงไหมแม่แม่ก็จะไปหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้วแม่มีเงินแต่มีเงินแค่กินไปวันๆอันนี้คือภาพที่ครูเห็นภาพที่ครูเห็นก็จะคือผู้หญิงทำงานแม่งผู้ชายไม่ทำงานผู้ชายแม่งขี้เกียจไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวครูมีผัว ผัวครูเป็นหัวหน้าครอบครัวไหมเฮ้อครูเป็นช้างเท้าหน้าเนี่ยมันคือภาพเดิมๆภาพซ้ำๆคำพูดเดิมๆคำพูดซ้ำๆที่เราเห็นแล้วเราก็เก็บมาเป็นปัจจุบันเมื่อไหร่ที่เรามันยังตกตะกอนอยู่ในจิตใต้สำนึกเช่นหนูเคยบอกแม่ว่าเมื่อกี้หนูบอกว่า ธุรกิจหนูเคยล้มเหลวถ้าหนูมีภาพแบบนั้นว่ากูทำอะไรก็ล้มเหลวหรือรู้สึกว่าแบบกลัวลูกหรือกังวลว่าเฮ้ยมันจะล้มเหลวแบบนั้นอีกหรือเปล่าวะอีภาพนั้นนะมันจะวนมาอีกมันจะกลับมาอีกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ again and again ฉันเก็บเงินไม่อยู่ฉันเป็นคนบริหารเงินไม่ได้ฉันมันกระชังก้นรั่วฉันไม่เคยมีเงินก้อนสมมุตินะเราไม่พูดคำพูดใหม่แล้วเราก็เก็บไอ้พวกเนี้ยเก็บได้แล้วเดี๋ยวก็หายหมดสมมุตินะอันนี้ครูไม่ได้ว่าใครนะเออแล้วมันเกิดมาอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆแล้วเราไม่เปลี่ยนคำพูดวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนคำพูดสมมติอยากเก็บเงินอยู่น้องดิมต้องพูดว่าไงลูกฮะ
ทาง
<laughs> เงินเยอะแยะอ่าได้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 ฉันหาเงินง่ายได้ไหมฉันเก็บเงินอยู่ฉันบริหารเงินเก่งเงินรักฉันจะตายเดี๋ยวมันก็มาอีกไม่เป็นไรเดือนนี้ยืมไปเดี๋ยวเดือนหน้าฉันก็ใช้คืนเดี๋ยวมันจะมีเงินจากช่องทางอื่นมาฉันเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยมเงินรักฉันจะตายเงินเยอะแยะมากมายเงินเหลือเฟือไม่ได้ทางนั้นเดี๋ยวก็ได้ทางนี้เงินมาทันใช้เสมอทำไมครูพี่ตุ้มถึงมีคำศัพท์พวกนี้เยอะมากในหัวเพราะครูพูดมันซ้ำๆครูโปรแกรมตัวเองซ้ำๆและอีกคำว่าเก็บเงินไม่อยู่หายไปจากชีวิตครูเลยค่ะเพราะครูไม่ยอมให้มันเข้ามาจริงป่ะสมมตินะครูเผลอตัวเผลอไผมีไหมถามว่าเผลอไผมีไหมมีค่ะโอ้นั่งโบ๊ะมันแอบเห็นข้างล่างนิดหน่อยสมมุตินะครูแอบเผลอไผว่าทำไมเดือนนี้กำไรเหลือน้อยว่ะอะไรเงี้ยสมมตินะครูเผลอไผนะครูจะรีบดีดนิ้วบอกตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเดือนหน้ากำไรเหลือเฟือไม่เป็นไรเว้ยรู้แล้วว่ามันรั่วทางไหนเดี๋ยวเดือนหน้าเอาใหม่เดี๋ยวมันจะมีเงินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวมันจะมีออเดอร์เข้ามาเดี๋ยวมันจะมียอดขายเข้ามาเดี๋ยวมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเราทำแบบเนี้ยแล้วลืมคำพูดเก่าๆไปเลยนะแล้วใส่คำพูดใหม่ๆเยอะๆๆๆๆๆๆๆลืมไปเลยว่าเก็บเงินไม่อยู่บริหารเงินไม่ได้ลืมไปเลยแล้วใส่คำพูดฉันเก็บเงินเก่งฉันบริหารเงินได้เงินหาง่ายมากเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางเงินไหลมาเทมาเงินเพิ่มพูนงอกเงยเติบโตออกดอกผลิดอกออกผลแตกตัวแบ่งเซลล์แล้วแต่ที่เราจะโปรแกรมตัวเองแล้วพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆคิดได้คือคิดได้เมื่อไหร่ก็พูดและเปลี่ยนภาพเปลี่ยนภาพที่เราเคยเมื่อกี้เราเคยมโนเรื่องภาพไม่ดีใช่ไหมเช่นผัวมีเมียน้อยผัวแอบเอาโทรศัพท์ไปซ่อนไปเล่นในห้องน้ำอาบน้ำก็โทรศัพท์เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีสมมติครูพี่ตุ้มอยากมีรักใหม่ครูพี่ตุ้มจะต้องบอกตัวเองว่าฉันเป็นที่รักของทุกคนฉันมีชีวิตดุจเจ้าหญิงมีแต่คนรักมีแต่คนเอาใจมีแต่คนเมตตามีแต่คนสนับสนุนมีแต่คนอยากจะดูแลฉันฉันได้รับการดูแลจากทุกคนได้รับการดูแลจากทุกสรรพสิ่งเอออ่ะคนรักใหม่ของฉันจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ฉันดีมากถ้าครูโปรแกรมแบบนี้แล้วครูอยากได้ผัวใหม่ครูจะได้ผัวใหม่ที่ดีนะแต่เผอิญยังไม่ได้อยากได้ผัวใหม่ก็เลยไม่ได้แบบนี้แต่ครูโปรแกรมเรื่องเงินแน่นทุกคนเงินครูไม่เคยหายออกจากกระเป๋าครูมีเงินเก็บทุกเดือนค่ะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเงินเก็บมันเพิ่มมันมีรายจ่ายนะแต่เงินเก็บมันจะเพิ่ม อยากได้แบบนี้ไหมหาภาพมาติดเยอะๆจากที่เราจำภาพเก่าๆใช่ป่ะภาพไม่ดีภาพเงินไม่พอใช้ไม่มีเงินเก็บเก็บเงินไม่ได้เอาภาพเงินทองมาติด ใครเคยไปทำความสะอาดบ้านครูพี่ตุ้มจะเห็นไอ้ไอตัวโปรแกรมจิตอะเก่าๆแต่ตอนนี้ครูไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าอันนั้นครูได้มาหมดละไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรถเรื่องกิจการเอ่ยใดเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์ครูครูไปมาหมดแล้วครูเหมา ครูได้หมดละอยากไปเที่ยวต้องติด ภาพไปเที่ยวติดหรือยังจ๊ะ ชอบไปเที่ยวใช่ไหมจ๊ะญี่ปุ่นนะติดยังจ๊ะสวิตเซอร์แลนด์นะติดยังจ๊ะพี่นุ้ยอยากไปประเทศไหน
พี่จะแผนไปเวียดนามละ
ไปเวียดนามไปอีกรอบเหรอ
ไปอีกรอบไปฟูกัว
เออไปฟูกัว ติดหรือยังจ๊ะให้เห็นบ่อยๆให้รู้สึกบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้ากูลากกระเป๋าออกบ้านมันจะรู้สึกยังไงนะอย่างเงี้ย
ไอแยมมันส่งรูปมาติ๊กๆละ
นั่นแหละแค่เราแบบเห็นเห็นรูปเนาะแล้วส่งรูปมาบ่อยๆพี่น้องจะได้ไปญี่ปุ่นเดือนหน้าพี่น้องติดภาพไว้ป่ะหรือเห็นภาพบ่อยๆในหน้าฟีดป่ะ ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดูการ์ตูน
อ๋อชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นขอให้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเนาะ เองอยากไปเที่ยวเองก็ต้องหาอะไรที่เองอยากเองอยากเก็บเงินได้เองต้องใส่ภาพเงินเก็บ ติดแถวที่ทำงานที่บ้านมือถือวิดีโออะไรเงี้ยเมื่อก่อนครูเก็บเป็นคลิปวิดีโอเยอะมากแล้วฝังตัวเองอยู่แบบเนี้ยไม่สนไม่ค่ะไม่แคร์ใครจะพูดอะไรช่างแม่งช่างมึงช่างมันเศรษฐกิจไม่ดีขายไม่ดีโลกของฉันคือโลกของความขายดีแล้วคลุกอยู่แบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยคิดแต่แบบเนี้ยเห็นภาพแบบเนี้ยรู้สึกแบบเนี้ยและเล่าเรื่องใหม่ห้ามเล่าเรื่องเก่าแล้วนะโอ้โหเป็นละออนนะตุ๊กตุ๊กห้ามพูด แม่โสภาเนี่ยดีมากเลยเวลาแม่พูดนะเวลาแม่พูดถึงอดีตแม่จะเล่าแม่จะชอบเล่าอดีตที่มันตลกเช่นอู้เป็นซิปรอบแม่เขาเมื่อเป็นละออนนะมีมือถือมานั่งเล่นมือถือนะเป็นออทิสติกกันนะละออนประเดี๋ยวนะเป็นสมาธิสั้นแม่เขาเนี่ยไปอยู่ปลายไม้พูดเถอะไม้ต้นไม้แล้วโน้มแบบเนี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยโดดลงใช่ไหมแล้วมันก็ดีดฟึบอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่อย่างเงี้ยเออแม่จะภาพเล่าเรื่องแต่ความแบบความทรงจำดีๆเออจะไม่ค่อยพูดเรื่องแบบความทุกข์ความยากเรียนกฎจักรวาลเยอะไง <laughs> หรือถ้าจะพูดเรื่องตอนเป็นเด็กๆแล้วสนุกก็จะพูดแบบคำๆนะแม่เนาะอ่า ที่ที่ได้ยินบ่อยๆนะคือตีกันกับอ่าป้าโสพันเออโสพินเออแล้วป้าโสพันเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กตัวเล็กๆน้องสุดท้องอ่ะนะโสนะโสพันนะผมอ่อยๆบางๆขี้ให้ประมาณเนี้ยแล้วก็แบบ ก็จะเล่นกันก็ไม่ได้เล่นอีห่านี่ก็ให้ติ๊กๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันเป็นภาพจำที่สนุกทุกคน
เกี่ยวจีบแอลกระโดดลงแอล
เออเก็บแอลคือคือป้าโสภาป้าโสพินก็จะประมาณแบบเล่นไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาเพราะว่านะโสพินนะโสพันติดไงก็ไม่ยอมให้ไปเล่นอย่างเงี้ย
เออ
มันจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วทุกคนนึกถึงก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยตลกดีอะไรเงี้ยไม่เล่าเรื่องคือตอนแม่เด็กอะแม่แม่ลำบากไหม แม่ลำบากมากแต่แม่เลิกไม่พูดถึงเห็นไหมแม่เลือกที่จะไม่พูดถึงอดีตช่างมึงช่างมันไม่สนใจไม่ต้องพูดถึงพูดถึงแต่ความทรงจำดีๆโอเคไหมและสร้างเล่าเรื่องใหม่ไม่ใช่เล่าเรื่องใหม่ในเรื่องที่เราต้องการเช่นมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าหนูได้ไปญี่ปุ่นเองอาจจะได้ไปญี่ปุ่นกับแม่นะเนี่ยเออหลายคนนะอาจจะได้ไปญี่ปุ่นกับแม่แต่ฉันไม่เปย์เธอฟรีนะคะเธอมาผ่อนฉันอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นยังไงนะถ้าวันหนึ่งฉันจะได้ไปญี่ปุ่นกับแม่ตุ้ม มันจะเป็นยังไงนะถ้าวันหนึ่งฉันจะได้พาครอบครัวไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมเนี่ยคือเล่าเรื่องใหม่มโนเรื่องใหม่ขอบคุณมากฉันว่าฉันทำได้นะฉันมีศักยภาพในตัวเองฉันอายุแค่นี้เลยฉันก็ยังแบบไปได้ตั้งเยอะไปได้ทั่วทั่วประเทศไปได้เที่ยวหลายประเทศเอ้ยหลายจังหวัดทั่วทั่วประเทศเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอย่างไรหนอถ้าฉันจะออกไปเที่ยวต่างประเทศบ้างถ้าพี่แฮไม่คิดว่าพี่นาแฮจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศพี่นาแฮจะได้ไปไหม ไม่ได้ไป ไม่คิดไม่มีสิทธิ์ได้ไม่กล้าแม้จะคิดไม่มีสิทธิ์ได้พี่แฮอยากไปต่างประเทศไหม เห็นไหมเขาส่ายหัวเขาไม่อยากไปเขาจะได้ไปไหม ถึงแม้จะมีคนมาชวนไปฟรีเขาไปปะ เพราะเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นทุกคนเก็ตปะ
อุ้ยเริ่มอยากแล้วเนอะ อุ้ยเริ่มอยาก
อะ
ไอ้อุ้ยเริ่มอยากจะไป
ไปรับยาเหรอ
ไปญี่ปุ่น
แม่เหรอ
ไปญี่ปุ่น อยากไปญี่ปุ่น
เออ
อยากจะไปญี่ปุ่นแล้ว
อะไร วันนี้ดีดวันนี้ดีดอยากไปญี่ปุ่นชวนเป็นร้อยรอบไม่ไปครูเลิกชวนเลย
ขายดีแล้วนะ
อยากไปครูไปเองไม่ชวนเลยเออเราเราดีดแล้วไงเริ่มขาดีแล้วกูถ้าจะได้ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นเดินเยอะมาก แม่เดินไหวเปล่าถ้าเดินไหวจะเอาไปโอเคปะไปสิ้นปีนี้เลยดีไหม
ไปยายเพนก็ยังปักเป้าแล้ว
แฮม แฮมสามแฮมสามวันกูบอกเข้าปาไหนสติอ่ะประเดี๋ยวนี้นะกูจะไปวงยานะก็ปะหมอหมะ
ยายเพนบอกพี่นางป้าไม่ไปนะหมอ
เออ ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่คิดในหัวเราไม่มีสิทธิ์ทำไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรวยเราจะรวยไหม ไม่เคยคิดว่าตัวเองเก็บเงินได้แสนหนึ่งจะมีไหมลูก ไม่เคยคิดว่าฉันจะมีบ้านสวยๆให้ฉันได้อยู่สบายๆมีไหมไม่มีดังนั้นค่ะ พูดแต่เรื่องที่ต้องการ คิดแต่เรื่องที่ต้องการเห็นภาพแต่เรื่องที่ต้องการและเลิกเล่าอดีตที่มันอับ อัปยศอดสู เล่าอดีตที่มันแบบต่ำตมที่มันแบบเจ็บปวดทรมานเศร้าโศกเศร้าน่าสงสารตัวเองเลิกพูดและเล่าเรื่องใหม่โอเคป่ะทุกคน เออเอาไปใช้นะคะ